นักอาชญาวิทยามึนตึบ แถลงคดีน้องชมพู่ไม่เคลียร์ เชื่อคนใกล้ชิดรู้ดีที่สุด สร้างความงุนงงให้กับสังคม หลังมีการแถลงข่าวคดีน้องชมพู่ ประเดิมงานแรกในการทำหน้าที่ผบ.ตร.คนใหม่ ของพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ได้สร้างความผิดหวังให้กับประชาชน คิดว่าคดีนี้น่าจะมีความคืบหน้า หรือชี้ชัดว่าใครเป็นผู้กระทำผิด แต่กลับไม่มีข้อมูลเพิ่มเติม นอกเหนือไปจากผลยืนยัน DNA จากเส้นผมในที่เกิดเหตุ เป็นของเครือญาติฝั่งแม่น้องชมพู่ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นคนร้าย เช่นเดียวกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ฐานันศักดิ์ บวรนันทกุล ประธานหลักสูตรปริญญาเอกนานาชาติ ด้านอาชญาวิทยาและการบริหารงานยุติธรรม มหาวิทยาลัยมหิดล สร้างความสงสัยและแปลกใจกับสิ่งที่ตำรวจออกมาแถลงข่าวในคดีน้องชมพู่ ว่าทำไมออกมาเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเลย จนประชาชนออกมาด่า โดยความรู้สึกส่วนตัวมองว่าจริงๆแล้วคดีนี้อาจไม่มีอะไรชัดเจน จนไม่มีหลักฐานบ่งบอกว่าใครกระทำ แต่ก็ยังสงสัยอีกว่าทำไมคดีนี้ยืดเยื้อยาวนาน เนื่องจากลักษณะของคดีไม่ซับซ้อนมาก ทำไมไม่สามารถหาตัวผู้ต้องสงสัยได้ หรือในช่วงเกิดเหตุตำรวจในพื้นที่อาจไม่มีทักษะ ทำให้พยานหลักฐานมีการปนเปและสูญหายไป ไม่ว่าคดีน้องชมพู่จะออกมาเป็นรูปแบบใด ในฐานะนักอาชญาวิทยาเห็นว่าณชั่วโมงนี้คนใกล้ชิดน้องชมพู่น่าจะรู้ข้อมูลมากที่สุด ซึ่งจากสถิติการทำคดีลักษณะนี้ในต่างประเทศ พบว่ากว่า 90% เป็นเรื่องของคนใกล้ชิด เนื่องจากมีความเกี่ยวโยงกัน ทั้งเรื่องสภาพแวดล้อมและพื้นที่เกิดเหตุ ทำให้สรุปได้ว่าไม่มีทางที่จะเกิดการกระทำของคนนอกหมู่บ้านกกอก และเชื่อว่าน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่น่าจะรู้ดีที่สุด คดีนี้เมื่อวันเวลาทิ้งระยะไปนานและไม่มีหลักฐานอะไรเพิ่มเติม มันก็จะหายไปเรื่อยๆ จนคนในสังคมเริ่มไม่สนใจ หรือหาทางออกด้วยการโยนให้ DSI ทำคดีแทน แต่คดีน้องชมพู่ไม่ใช่คดีที่มีความซับซ้อน จึงทำไม่ได้ คิดว่าตำรวจคงจะไม่พยายามที่จะจบคดีนี้ เนื่องจากที่ผ่านมาไม่สามารถระบุว่าคนกระทำผิดเป็นใคร หรืออาจมีแค่หลักฐานบางส่วนทำให้จับกุมใครไม่ได้ในขณะนี้ และตามหลักการสามารถอ้างได้ว่าคนใกล้ตัวรู้เห็น แต่ไม่บ่งชี้และยอมรับว่าใครกระทำ โดยส่วนตัวมองว่าผู้เป็นแม่ต้องรู้อะไรเยอะ และจุดอ่อนของกฎหมาย ให้สิทธิผู้ถูกกล่าวหาค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่มีหลักฐานไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่รู้ว่าตำรวจได้สอบอะไรไปบ้างแล้ว ส่วนหลักฐานที่เป็นเส้นผมในที่เกิดเหตุยังไม่เพียงพอ ไม่สามารถเป็นหลักฐานที่จะนำข้อบ่งชี้จาก DNA มาบอกคนนี้เป็นคนฆ่าน้องชมพู่ นอกจากนี้ยังสงสัยในประเด็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ อาจต้องมีมากกว่านี้ แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่สามารถบ่งชี้อะไรให้ชัดเจน รวมถึงเรื่องพยาน หลักฐานอื่นๆที่เกี่ยวข้องเช่น น้องชมพู่ไปที่ไหนมา หรือเส้นทางที่ออกไปในเวลาใด จากกล้องวงจรปิดทำให้มองว่าคดีนี้ดูแปลกๆ ทั้งที่คดีไม่มีความซับซ้อนและยังสงสัยตำรวจออกมาแถลงทำไม ในเมื่อไม่มีอะไรเลยที่คืบหน้า
รองแต้มวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ เชื่อตำรวจมีชื่อผู้ต้องสงสัยในใจ รองแต้มพร้อมผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์ ร่วมวิเคราะห์คดีน้องชมพู่ หลังผบ.ตร.แถลง เชื่อตำรวจมีผู้ต้องสงสัยในใจ รอหลักฐานมัดแน่นหนาในชั้นศาล จากกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่ เด็กหญิงวัย3 ขวบ ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตบนเขาภูเหล็กไฟ ในพื้นที่บ้านกกกอก หมู่ 2 ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ติดตามหาหลักฐานเพื่อคลี่คลายคดี ท่ามกลางความสนใจของประชาชน ตลอด 144 วัน จนล่าสุด วันที่ 2 ตุลาคม พลตำรวจเอกสุวัฒน์ แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้แถลงความคืบหน้าของคดี โดยยืนยันว่า น้องถูกพาขึ้นไปยังยอดเขาภูเหล็กไฟ โดยตอนนี้ยังไม่ตั้งข้อหาใคร ตามที่เสนอข่าวไปนั้น ในรายการถามตรงๆกับจอมขวัญ พลตำรวจตรีวิชัย สังประภัย เจ้าของฉายามือปราบหูดำ ได้มานั่งวิเคราะห์ถึงคดีน้องชมพู่ โดยระบุว่าตนวิเคราะห์ตั้งแต่แรกแล้วว่า ต้องมีคนทำให้ตาย เพราะน้องขึ้นไปบนเขาภูเหล็กไฟเองไม่ได้ อีกทั้งการเจอเส้นผมที่ถูกทำลาย ซึ่งน้องตัดเองได้หรือไม่ ถ้าน้องดึงเองก็ต้องมีรากผม เสื้อที่หายไปหายไปไหน รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ จรัสชัยศรี ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์ มสว.กล่าวว่า ต้องชื่นชมผบ.ตร.ในการออกมาให้ข้อมูลที่ครบถ้วนเท่าที่มี คดีนี้ไม่ใช่ว่าเป็นคดีแรก ที่ 4 เดือนแล้วยังจับตัวคนร้ายไม่ได้ แม้จะเก็บวัตถุพยานได้ทุกอย่าง ตำรวจทำงานอย่างเต็มที่ ซึ่งถือว่าเป็นมิติใหม่ที่มีวิดีโอเล่าขั้นตอนการทำงาน แต่จะพุ่งว่าต้องจับคนร้ายให้ได้ตอนนี้ แม้พยานหลักฐานมี แต่ยังไม่ชัดเจนพอที่จะจับคนร้ายได้ ซึ่งต้องรอเวลาอีกหน่อย เมื่อถามว่าขาดอะไร พลตำรวจตรีวิชัยเผยว่า พลตำรวจตรีแถลงว่า อาศัย DNA แทบจะไม่ได้ ดังนั้นต้องมาอาศัยพยานบุคคล แต่ก็ถูกทำลายน้ำหนักพยาน ดังนั้นอาจจะต้องไปตั้งต้นใหม่ และไปหาพยานวัตถุมาให้ได้ ซึ่งเมื่อเจออาจจะมีประเด็นขึ้นมาอีก ถ้าเด็กเสียชีวิตจุดอื่น แล้วไปทิ้ง อาจจะไม่ได้เอาเสื้อไป หรือตกระหว่างทาง หรือถ้าทำตรงนั้น แล้วเสื้อหายไป คนร้ายก็อาจจะเอาเสื้อไปทำอะไร ตนเชื่อว่ามันสำคัญ ที่ต้องตามหาให้ได้ ส่วนพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ เชื่อว่าเก็บไปหมดแล้ว รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ เผยต่อว่า ตอนนี้อย่าไปเน้นเรื่อง DNA อย่างเดียว แต่ในสถานที่เกิดเหตุถูกรบกวนด้วยการเจอน้อง เจอในช่วงกลางคืน ดังนั้นการเก็บเส้นขน เส้นผมทำได้ยากมาก หรือแม้กระทั่งการถูกปนเปื้อน แต่ตำรวจทำได้อย่างเต็มที่ จากนั้นก็นำมาตรวจความเชื่อมโยง แต่ยังมีบางชิ้นที่ต้องใช้เทคโนโลยีขั้นสูง ผมที่จะนำไปตรวจต้องมีรากผม แต่ตัวผมไม่มี ทำให้ใช้เทคโนโลยีอื่นในการตรวจ เส้นผมที่พบเป็นของน้องชมพู่ แต่ที่นำไปตรวจเพื่อให้เห็นว่ามีของผู้อื่นติดอยู่หรือไม่ ถ้าไม่มีก็เป็นของน้องชมพู่ ซึ่งถ้าห่างออกไปก็เป็นของญาติสายแม่ ซึ่งเป็นไปตามหลักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่ว่าเป็นของญาติผู้หญิงฝั่งแม่ ซึ่งเป็นเหมือนการตรวจคัดกรองความต่าง หาความเชื่อมโยง ว่าตรงกับญาติทางไหน ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านี้อยู่บริเวณนั้นหรือเกี่ยวข้องกับน้อง เมื่อถามถึงความหมายของเส้นผมที่ถูกตัด พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่า ตามที่ฟังผบ.ตร.เชื่อได้ว่าผมทั้งหมดเป็นของน้องชมพู่ แต่ทำไมต้องตัด ตนเชื่อว่ามีนัยสำคัญ ความเชื่อแต่ละท้องถิ่นจะมีความเชื่อไม่เหมือนกัน บางครั้งคนที่ตาย จะมีการทำพิธีกรรมกับศพ ซึ่งเป็นการกระทำทั่วไป อาจจะเป็นพิธีกรรมอะไรหรือไม่ ต้องมาวิเคราะห์กัน ก็พอจะรู้ว่าทำไมต้องตัด แล้วถามว่าแถวนั้นใครทำแบบนี้บ้าง หรือมีที่ไหนทำแบบนี้บ้าง ซึ่งก็อาจจะเป็นผู้ต้องสงสัยคนอื่น ต้องไปสืบสวนหาตัว จากนี้ไปจะเดินไปอย่างไรต่อ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ระบุว่า ถ้าฟังจากที่แถลง พยานทางนิติวิทยาศาสตร์ ชัดแล้วประมาณ 99% ก็ต้องรอวัตถุพยานใหม่ ถึงไปดำเนินการเพิ่มเติม หรือต้องรอเทคโนโลยีที่เพิ่มเติมในอนาคต แต่ที่ไม่หยุดคือการสืบสวนสอบสวนเพิ่มเติม พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า การที่ตำรวจทำอย่างละเอียดแบบนี้ ทำให้คนเห็นขั้นตอนที่พิสูจน์ได้ เวลาการจับกุมคนร้าย จะได้ไม่มีข้อโต้แย้ง ต่อไปจะทำการอย่างไร ตำรวจคงไม่ทิ้งแน่ แต่สิ่งที่จะทำต่อไป ต้องหาพยานวัตถุ สิ่งที่มันหายไป อย่างเช่น เสื้อพยานบุคคล มาดำเนินการต่อให้ได้ บางทีตอนนั้น อาจจะไม่กล้าให้การ แต่พอนานเข้า อาจจะมาให้ปากคำที่เป็นประโยชน์ขึ้นได้ เมื่อถามว่าการที่ผบ.ตร.แถลงว่า หลักฐานที่มีเชื่อว่าจับคนร้ายได้ แต่ต้องแน่นอนที่สุด พลตำรวจตรีวิชัยบอกว่า สิ่งที่เป็นห่วงคือเวลาที่นาน จะทำให้สืบสวนหาคนร้ายได้ยากขึ้น แต่ตนเชื่อว่าผบ.ตร.รู้ว่าใครคือคนร้าย แต่จะจับอย่างไรที่ทำให้ดิ้นไม่ได้ ซึ่งจากประสบการณ์ส่วนตัว ตนมีคนร้ายในใจเหมือนกัน ซึ่งคนร้ายจะต้องเกี่ยวข้องกับน้อง เป็นคนใกล้ชิด จากนั้นก็ต้องมาดูตามหลัก คนที่ก่อเหตุ หรือผู้เป็นผู้ต้องสงสัย จะต้องดิ้นมากที่สุด คนแบบนี้น่ากลัว แต่คนที่ไม่ก่อเหตุก็ไม่ต้องดิ้น เพราะยังไงเขาก็ไม่ได้ทำ รองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์ ระบุว่าตนเห็นด้วย เพราะตำรวจน่าจะมีแนวทาง แต่ยังไม่มีหลักฐานที่มัดไปจนถึงชั้นศาลได้ ซึ่งต้องไปหาพยานหลักฐานอื่นมา มาทำให้น้ำหนักเพียงพอ 4 เดือนไม่ได้มากไปหรอก เพราะสถานที่เกิดเหตุอยู่บนภูเขา มีสิ่งรบกวนไม่เหมือนในกรุงเทพที่มีวงจรปิดหรือมีคนเห็น เมื่อถามว่าเราได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ พลตำรวจตรีวิชัยระบุว่า เราได้รู้วิธีการทำงานของตำรวจในการทำงานที่รัดกุม เพื่อไม่ให้เกิดการโต้แย้งได้ และฝากไปถึงความสนใจของพี่น้องประชาชน และการให้ข่าว